สวัสดีครับ นี่เกษตรทฤษฎีใหม่ สิมาถ่ายทุเรียนดินเหนียวครับ ที่ปลูกลงไปประมาณ2 อาทิตย์ครับ ตอนนี้ยอดกำลังออกเลยครับนี่ตุดซื้อต้นมาปลูกปอใหญ่เลยครับ ทุเรียนดินเหนียวเป็นดินเหนียวเป็นดินดานครับนี่ปลูก นี่ครับต้นละ130ครับ นี่ยอดกำลังเดินนะครับเป็นดินเหนียวครับนี่ครับ ที่มุ่งสแลมครับนี่ ปลูกเพราะว่าเป็นดินเหนียวดินใหม่นะครับดินแห้ง ดินเหนียวครับต้องมุ่งสแลมครับ มุ่งสแลมแหละครับตัวนี้มันอยู่ปลูกอยู่รอบบ้านนะครับกัน ไก่นะครับต้องมุ่งสแลมแล้วก็แอมสแลมปะแยงเขียวครับ นี่ครับสองอาทิตย์ครับนี่อาทิตย์ที่3นี่ครับนี่ยอดกำลังเลือดออกเทแรกครับนี่ ปลูก2 อาทิตย์นี่ครับนี่ดินแมวนี่ครับบ่ได้คุ้มฟางนะครับนี่ บ่ได้คุ้มฟางเพราะว่า หดให้มันซุ่ม หดมือละยามมื้อเช้ามือละเทียครับ หดคู่มือหดให้มันซุ่มหลังเทิงกับ พางแสงโดยสแลมนะครับมันก็บ่แห้งไวครับ การปลูกทุเรียน ตัวนี้เป็นดินเหนียวเลยครับ ดินเหนียว ครับ ดินเหนียวนี่ครับปลูกขางมะม่วงครับมะม่วง นี่มะม่วงก็เริ่มเป็นหน่วยครับ ตัวนี้มะม่วง3 ฤดูครับนี่ ปลูกก็สิอาศัยห่มมะม่วงแน่ห่มมะนาวแน่ครับอยู่นี่ เพราะว่าถ้าทุเรียนใหญ่ขึ้นมา เราจะเอามะนาวออกอะไรครับตอนนี้อาศัยห่มม่วนนี่ก่อนครับ มะม่วงกำลังเป็นหน่วยครับมะม่วง3 ฤดูครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวนี้หลังบ้าน ตัวนั้นก็ดินหินเหือนดินหินแบบนี้นะครับดินหินลูกรังปนดินเหนียวนี่นะครับ ตัวนั้น3 เดือนหรือ4 เดือน3 เดือนกว่าครับไหวเบิ่งครับอยู่หลังบ้านครับ นี่ครับต้นนี้ เป็นดินเหนียวดินหินครับดินลูกรังครับ ดินลูกรังต้นนี้8 เดือนนะครับนี่8 เดือนนี่ สูงประมาณ2 เมตรแหละครับนี่เดือนต้นนี้8 เดือนครับ สูงประมาณ2 เมตรแหละครับเคยถ่ายเบิ่ง ส่องเศร้าสวนยุคใหม่ก็เคยมาถ่ายครับ ทุเรียนอยู่นี่ครับทุเรียน นี่ครับจะเบิ่งดินครับ นี่ครับดินลูกรัง ดินลูกรังเอามาถมทีนะครับ นี่ครับ สูงประมาณนี้นะครับนี่เบิ่งเอาครับ งั้นต้นนั้น2 ปีกว่าครับต้นใหญ่ นี่ปลูกเพื่อศึกษา ที่แรกก็ปลูกเพื่อศึกษาเพื่อว่า ดินอันนี้มันปลูกได้บ่ครับผมก็เลยปลูกศึกษาเบิ่งว่า ปลูกดิน เหนียวดินลูกรัง เฮาบ่ดูแลได้บำรุงได้รักษาได้ ความซุ่มได้ฉีดอาหารทางใบตัวนี้ถ้าอาหารทางใบก็ใส่กอแก้ว ฉีดทุกอาทิตย์ครับ ว่า มันสิ ใหญ่บ่สมบูรณ์บ่สิได้กินหน่วยบ่ ก็คือต้นนี้ก็ต้นใหญ่นี่ก็ศึกษาครับต้นนี้ก็ ต้นนั้นใหญ่ก็เลยเอาต้นนี้มาปลูกเบิ่งครับ ว่า ดินลูกรังดินเหนียวนี่ ถ้าสมบูรณ์ใบก็ใหญ่กันครับนี่ใบก็ใหญ่กันครับ ดูแลได้ใบใหญ่ต้นนี้ เริ่มใส่ปุ๋ย เคมีแล้วนะครับเพราะว่ามัน 8-9 เดือนเริ่มใส่แล้วครับใส่เดือนละเที่ย บ่ต้องใส่หลายใส่หน่อยๆใส่หน่อยๆใส่ดูใส่แล้วก็หด น้ำเปียกๆครับ ถ้าหดน้ำบ่เปียกนี่ มันปลายใบมันสิไหม้ครับใส่ปุ๋ยถ้าใส่ปุ๋ยเคมีได้หลาย ถ้าหดบ่เปียก ปลายใบมันสิไหม้ครับ มันมีต้นใหญ่นะครับปลายใบไหม้อยู่นิดนึงครับจะใส่เบิ่ง คือความซุ่มบ่ได้ครับเวลาให้ปุ๋ยแล้ว หดเปียกบ่ได้ต้องหดเปียกซ้ำเลยครับนี่อาการ นี่ครับ นี่คือให้ปุ๋ย แล้วหดน้ำซุ่มบ่ได้ครับความซุ่มบ่ได้ เปียกบ่ได้เปียกบ่พอต้องหดเปียกอยู่ 2-3 มื้อครับติดกันเลยครับนี่คือหดบ่ได้อยู่นี่มันหลังบ้านลางเที่ย ไปร้านก็บ่ได้หดนะครับมันก็บ่ยังมันก็ไหม้ไปกะ บ่เป็นหยังมันมีใบใหม่มามันก็จังดูแลเอาครับการที่ให้ปุ๋ยนี่ครับ ถ้าให้ปุ๋ยหลายแน่ถ้าหดบ่เปียกอาการจะมาแบบนี้ครับใบใหม่ปลายใบใหม่ครับ นี่คืออาการปุ๋ย เพราะว่ามันเป็นดินลูกรังนะครับ ดินลูกรังถ้ามันแห้งมันแห้งคัก แห้งแบบอีดีล้อเลยนะครับแห้งแบบ จังว่าต้องหดชุ่มอยู่เลยนี่ครับนี่ ต้องหดให้ซุ่มได้ครับซุ่มได้บ่เป็นหยังครับใส่ปุ๋ยก็ใส่หน่อยๆอย่าใส่หลาย ใส่ปุ๋ยสลับกันครับกับ อินทรีย์ 20 มื้ออินทรีย์ใส่กับหดเปียกๆกันครับ เพราะว่ามันเป็นดิน ลูกรังนะครับถ้าให้ความซุ่มบ่ได้มันสิแพ้ อาการแพ้ปุ๋ยก็แบบนี้ครับ ให้หลายบางเที่ยก็ อยู่นี่ อยู่หลังบ้านนะบางเที่ยให้ไว้ย่ายแล้วก็หดบ่เปียกเต็มที่ปานนั้นนี่นะคือการ ความซุ่มบ่ได้ ให้น้ำบ่พอถ้าใส่ปุ๋ยไปแล้ว ให้น้ำต้องให้เปียกคู่มือครับเพราะว่ามันเป็นดิน ลูกรังมันแห้งไวถ้าใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีไปแล้วต้องหดเปียกๆครับ การให้ปุ๋ย สำคัญครับการให้ปุ๋ยกับให้น้ำนี่ คือสำคัญแน่ครับ ตัวนี้นี่ก็เริ่มให้ไปแล้วครับ มัน สูงท่วมหัวครับประมาณ2 เมตรอยู่2 เมตรกว่า ตัวนี้ 8-9 เดือนครับ นี่การให้ทุเรียนว่าดินลูกรัง ปลูกได้ ก็ใหญ่อยู่ครับต้นนี้ปีหน้าน่าสิ ติดลูกอยู่ครับถ้าดูแลได้ คือดูนี่อยู่ดูแลยังวันสม่ำยังบ่เสมอปานใดครับตัวนี้ใส่สายยางเลยครับตรงนี้แต่ว่าใส่สายยาง ถ้าหดเองกะความซุ่มได้ครับแต่ละว่าลางมือแม่เราอยู่เราย้ายเราหดเรากะ สิบ่เปียกแห้งนะครับเดี๋ยวไฟเบิ่งตัวนี้ 4 เดือนครับ ตัวนี้4 เดือนนี่ ยังมุ่งสแลมอยู่เลยครับนี่เพราะว่ามันห่อนแห้ง นี่ครับเบิ่งดินครับ ดินลูกรังเลยครับ นะครับดินลูกรังแบบดินลูกรังปนดินเหนียวครับทั้งล่างเป็นดินเหนียวนี่ครับดินลูกรังนี่ครับก็ยังมุ่งสแลมอยู่ครับนี่ออกยอดรอบที่2นี่ครับ นี่ออกรอบยอดที่2นี่ครับ นี่ยอดออกรอบที่2ครับ4 เดือนครับนี่ตัวนี้นี่ครับนี่หด นี่ครับอยู่นี่มี2ต้นครับนี่มุ่งสแลมตลอดครับนี่ตัวนี้กำลังออกยอดออกรอบที่2ครับ นี่ครับ ดินลูกรังเลยแหละครับนี่รังแบบ แห้งแบบครับเลยแหละครับนี่ แต่ว่าตัวนี้หดน้ำให้ซุ่ม เพราะว่านี่ต้องมีสแลมซอยครับถ้าหดน้ำลำพัง หดน้ำซื่อๆถ้าบ่มีสแลมซอยช่วงนี้มันแห้งเร็วครับนี่หดมื้อเช้านี่ครับนี่ก็ยังแห้งแล้วครับ แต่ว่าความซุ่มมันต้องได้หดสายยางแต่ว่าต้องหด รอบๆบริเวณ โคนต้นเนี่ยครับ หดไปเป็นเม็ดเลยครับนี่ถ้านี่ก็หดพุ่นครับ หดเสาสแลมเลยครับหดเปียกๆไว้ การปลูกทุเรียน ดินลูกรังครับ ดินลูกรังนี่มันสิหดน้ำมันสิบ่ได้เว้นมือครับ มันต้องหดคู่มือครับนี่ เบิ่งครับ ซื้อมาต้นนี้ก็130 บาทครับนี่4 เดือนครับ ทุเรียน4 เดือน กำลังออกรอบที่2ครับใจเย็นๆครับปลูกทุเรียนนี่4 เดือน5 เดือนนี่ ระบบหากำลังสีออกมาแต่ว่าห้ามใส่เคมีครับใส่แต่อินทรีย์ตัวนี้ หดน้ำให้ได้ความซุ่มให้ได้ครับ นี่ครับเบิ่งใบมันครับทุเรียน4 เดือนแต่ว่าต้องมุ่งสแลมเพราะว่า มันห่อนแห้งครับนี่ เบิ่งมันยังครับทั้งลุมเป็นทุ่งนาเลยครับนี่ถมทีทุ่งนา แต่ก่อนเป็นทุ่งนาครับ บ้าน มาเฮ็ดบ้านอยู่นี่ก็เลยถมเลยครับถม ไป3 เมตรครับ ดินบ่ต้องห่วงครับมาทุกหม่องครับดินก้นสาแน่ลงโม่แน่ดินหินแน่ครับมาสม บ่ได้นาดินหรอกครับนี่มาถมแล้วก็ปลูกนี่ครับ นี่ ปลูกได้ดูแลได้สม่ำเสมอได้นี่ว่า ดินลูกรัง ปลูกได้บ่ครับนี่เบิ้งนี่ลูกรัง อยากให้เบิ้งครับนี่ครับนี่ครับหินนะครับนี่หินก้อนหินเลยครับนี่ลูกรังนี่ครับ แต่ว่า ตัวนี้ต้องรดน้ำให้ซุ่มเลยนะครับ ซุ่มได้ครับ ถ้าซุ่มบ่ได้นี่อันตรายครับเพราะว่ามันแห้งแห้ง คือปลูกนี่4 เดือนยังไม่ได้เอาแสลมออกครับ เพราะว่าสิไปออกหลังสงกรานต์ครับคือสภาคิดว่าตัวนี้ สิเอาไว้เลยครับเนี่ยเพราะว่ามันห่อนแห้ง ต้องให้ฝนมาก่อนครับจังเสียออกได้คือต้นนะครับ คือต้นใหญ่นะครับ กับมุ่งไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าหนาแรงนี่ไปหาสงกรานต์มันห่อนแห้งครับ มุ่งแสลมไปเลยครับตัวนี้2ต้นปลูกคู่ครับ นี่ ถ้ามุ่งแสลมเลย ใบมันก็สีงามครับ เพราะว่าดินมันห่อนนะครับเป็นลูกรัง ก็ต้องมุ่งแสลมเฮา ให้มันไปหอดหนาฝนกันครับถ้าปลูกนานี้ สำคัญนี่ อยากให้มุ่งแสลมครับปลูกหน่อยก็มุ่งได้มันก็สิ ความเสี่ยง มันอัตราตายเนี่ยมันสิ 100% เลยครับสิบ่ตายเลยแหละถ้ามุ่งแสลม ถ้ามุ่งแสลมได้ความซุ่มได้นี่อัตราตายนี่น้อยแห้งครับเพราะว่าปลูกอยู่นี่ ปลูกข้างบน2ต้นก็บ่ตายจักต้นครับ เพราะว่าอาจสิมุ่งโดนแนวแสลมเพราะว่ามันห่อน นะครับเบิ่งต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ต้นนี้2 ปี 4 เดือนครับนี่ อันนี้ปลูกก้อนหมูครับปลูกทดลองเบิ่ง2 ปี 4 เดือนครับ ต้นที่ไทยเบิ่งที่แรกนั้น2 อาทิตย์นั่นครับ ปลูก2 อาทิตย์นี่ก็มุ่งแสลมเลยครับ มุ่งแสลมหดน้ำเปียกๆครับ หกคู่มือ บ่หดคู่มือคือว่าอะไรครับมันห่อนแห้ง ช่วงนี้ห่อนแห้งครับนี่ต้นนี้2 ปี 4 เดือนครับ นี่ครับ อีกนั่นต้นนั่นจัง 8-9 เดือนครับนี่ต้นนั่นกำลังนี่คือระบบหากเดิม เดินนะครับ เดิมเดินแล้วมัน ยืดขึ้นเลยนะครับนี่ครับ มันสิยืดขึ้นเลยครับนี่2 เมตรกว่าครับ 8-9 เดือนนี่ครับทุเรียน อาหารเสริมทางใบก็ใส่กอแก้วสีทุกอาทิตย์ครับ ทางดินก็ใส่อินทรีย์ครับส่วงนี้ ใส่อินทรีย์ทุก20 มื้อครับ บางทีอาทิตย์หนึ่งใส่ก็ได้ครับอินทรีย์แต่ว่าใส่หน่อยๆ บ่ต้องใส่หลาย ใส่หน่อยๆรอบๆให้มันกินแล้วก็หดน้ำเปียกๆครับใส่อินทรีย์ก็ต้องหดเปียก เคมีก็ต้องหดเปียกๆครับถ้าบ่เปียก ซุ่มบ่ได้ อาจสิเกิดปลายใบใหม่ปลายใหม่ใบแดงนะครับคือต้น คือนี่แหละครับคานให้เบิ่งนี่ครับนี่ครับ คือให้ ปุ๋ยแล้วหดน้ำความซุ่มบ่ได้ครับปลายใบก็สิไหม้แบบนี้ครับ ความซุ่มต้องให้ได้ครับนี่ ปลายใหม่ปลายใบใหม่ครับนี่คือการให้ปุ๋ยเคมีครับ ให้หลายแล้วครับ ความซุ่มบ่ได้ผมบ่ค่อยได้หดเองเที่ยก็ ให้ยายหดเนี่ยบ่ได้ทันได้ ใส่สปริงเกอร์อยู่นี่ครับ แต่เป็นสายยางอยู่ครับสายยางหดเปียกๆครับ สายยางกับบ่เป็นหยังครับแต่ว่ามันอยู่ใกล้บ้านตัวนี้มันบ่ได้ บ่ได้วางแป๊บตัวนี้สิวางแป๊บอยู่ครับเพราะว่าวางแป๊บแล้วมันสิตั้งเวลาได้ ตั้ง10 20นาที30นาทีมันตั้งเวลาไว้ครับแป๊บ เป็นสปริงเกอร์นะครับ บ่ได้วาง เดี๋ยวให้มัน ปีหน้ายังสิวางแป๊บนี่ครับวางแบบเป็นวาล์วปิดเปิดเลยครับนี่ตัวนี้ ให้ดีวางเป็นสปริงเกอร์ครับความซุ่มมันสิได้กระจายไกล แล้วมันก็สิกาเวลาได้ทุเรียนใหญ่ ถ้าเสียหมากเป็นผลนี่แห้งต้องวางระบบสปริงเกอร์ครับ เพราะว่าถ้าวางระบบสปริงเกอร์มันสิวางมันสิ เจาะจงเวลาได้ครับตั้งเวลาครึ่งชั่วโมง30นาที20นาทีแล้วแต่ระบบน้ำครับ ความซุ่มได้ ครับ เทคนิคการปลูกทุเรียนดิน เหนียว ดินลูกรังก็เอามาเบิ่ง สั้นๆส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับดินเหนียวดินลูกรังปลูกได้ครับว่าแต่ระบบน้ำได้ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ขอฝากไว้ขอกดไลค์ ฝากติดตามเลยนะครับเมายังบ่ถือขออภัยครับ ฝากติดตามหน่อยมีหยังเสียมาลงให้ดูเบิ่งเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ